ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายครับผมยังอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
หมากหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวิบากกรรมของคุณอนุทินยังคงไม่หมดลงคุณอนุทินนี่ออกปากเลยนะ
ใช่ ครับ
ตอนนี้สงสัยจะไปไม่ถึงสี่เดือน
อืม
การตั้งคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์
อืม
มาเป็นข้าราชการ เขาเรียกว่าอะไรนะประจำสำประจำนายกอ่ะ
ประจำสำนักนายก อืม
ตำแหน่งเดียวกับคุณแลมโบ้อ่ะเออ
เออ ใช่
ถือเป็นฟางอีกเส้นหนึ่งที่จะใส่ลงไปไหม
เป็นสิครับ
เพราะใกล้ชิดคุณธรรมนัสอะนะอ่าอ่าอ่า
ตั้งได้ยังไงใช่ไหมครับ แล้ว ทนายเบนสมิธเนี่ย ชื่อก็อื้อฉาวอ่ะอื้อฉาวไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะ เดี๋ยวเขาฟ้องเราอีก แต่คำว่าอื้อฉาวเนี่ยเป็นความจริงว่าชื่อเขาอื้อฉาวว่าไปพัวพันกับเรื่องราวต่างๆ
อืม
แล้วคุณธนดลเป็นคนที่มี story เยอะ สมัยที่คุณธรรมนัสยังอยู่กับพลเอกประวิตรแล้วอยากจะออกจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มี story เรื่องที่บอกว่าพลเอกประวิตรมีหวานใจ
ภูนับดาวใช่ไหมชื่ออะไรขออภัย
เอ่อภูนับดาวเออ
ตามข่าวนะอ่าอ่า
ตามข่าวตามข่าวภูนับดาวแล้วก็หาว่าเขาแบบเป็นอะไรกันไม่รู้จะไปตรวจสอบเรื่องฟอกเงินอะไรพวกนี้
ไปกินชะง่อนผาอะไรสักอย่างนึงอ่ะอ่า
เออใช่ แล้วก็จบด้วยการที่ขู่จะแฉเรื่องเส้นเงินฟอกเงินนะครับของ
ฮะ
ของสุภาพสตรีซึ่งอ้างว่าเป็นหวานใจพลเอกประวิตรในสุดคุณธรรมนัสก็เลยได้ออกจากพรรคพลังประชารัฐมามันบทบาทคุณธนดลเนี่ยเป็นบทบาทของการแบบเหมือนหัวหมูทะลวงฟัน
ฮะ ก็แกไปที่ไอ้ภูภูนี่แหละ
ใช่
นี่ไงนี่ไง
แล้ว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 ก็พอพลเอกประวิตรยอมให้คุณธรรมนัสออกจากพลังประชารัฐคุณธนดลบอกผมเลิกตามเรื่องนี้แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวประชาชนหาว่าผมเป็นฝ่ายการเมืองไปแทรกแซงข้าราชการประจำ
อืมอืมอืม
คุณแทรกแซงมาตั้งแต่ต้นนะแต่พอคุณได้อย่างที่ต้องการคือพลเอกประวิตรยอมปล่อยคุณธรรมนัสมาตั้งกล้าทำคุณเลิกคุณเลิกเรื่องนี้เลยอ่ะ
ฮะ
จะให้ชาวบ้านเขาคิดยังไงวันนี้คุณธนดลเล่นบทแบบนี้นะครับคือบทแบบฉูดฉาดโฉงฉางแล้วก็เป็นบทแบบที่แบบคนฟังแล้วเอ๊ะอ่ะทนายเบนสมิธ
อืม
มาเป็นข้าราชการ การเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกินภาษีประชาชน เอาถ้าอีกหน่อยเกิดการตรวจสอบต่างๆนะเบนสมิธมันผิดนะ
อืม
จะทำยังไง แล้วตำแหน่งที่คุณธนดลอยู่เนี่ยคุณแรมโบ้ศักดิ์สกลเคยเป็นเป็นตำแหน่งที่มีเรื่องอื้อฉาวเป็นตำแหน่งที่อาถรรพ์นะครับใครเป็นเนี่ยมีเรื่องตลอด
อืม
มันเป็นตำแหน่งที่มันจะเกี่ยวกับผลประโยชน์ไปตั้งมาเพื่ออะไร
คือต้องบอกนะครับว่าตำแหน่งอะใหญ่นะอาจจะฟังลอยๆ
อืม อืม
ผู้ช่วยอะไรนะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีแต่มันเป็นตำแหน่งที่ใหญ่นะครับฟังแล้วอ่ะ
อืม เออ ใช่ก็ตอนนั้นคุณเสกสกลได้มีอำนาจในการปราบหวยก็เพราะตำแหน่งแบบนี้แหละเพราะมันใหญ่มากไงแล้วไปตั้งเขามาเพื่ออะไรใช่ไหมครับ
อ่า ฮะ ทีนี้ความรู้สึกประชาชนเนี่ยมันห้ามไม่ได้ว่าเฮ้ยชอช้างนะก็คือเปิดมาแล้วเป็นคุณชนภัทร
อืม ครับ
แล้วพอมาเจอทอธงอีกคนนึงเอ๊ะเกรงใจกันเป็นพิเศษหรือเปล่าประชาชนมีสิทธิ์คิดอย่างนี้ไหม
อืม มีสิทธิ์คิดสิครับมีสิทธิ์คิดแล้วในการคิดทั้งหมดเนี่ยถ้ามันมีลูกศรในใจประชาชนเนี่ยเป้ามันไปอยู่ที่พรรคกล้าธรรม
ฮะ
มันไปอยู่ที่คุณธรรมนัสหมดไง
ฮะ
คือวันนี้เรื่องร้อนในทำเนียบเนี่ยครับพรรคอื่นไม่มีแต่พรรคกล้าธรรมมีเรื่องร้อนทุกวัน แปลกไหมครับพรรคกล้าธรรมนี้ไม่ใช่พรรคใหญ่นะครับ
อืม
ภูมิใจไทยในพรรคใหญ่กว่านะควรจะมีเรื่องร้อนเยอะกว่าแต่ภูมิใจไทยเรียบร้อยกว่าพรรคกล้าธรรมพรรคกล้าธรรมสสยี่สิบห้าแต่เรื่องมีตลอด
เป็นไปได้ไหมว่าณขณะนี้
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคกล้าธรรมเนี่ยอ่ะอย่างสมมุติพรรคประชาชน
ครับ
ที่เขาตีมาเลยแล้วพุ่งเป้าคุณธรรมนัสเลยเมื่อวานนี้เขาเปิดแชทหลุดของคุณอะไรลักชนกอ่ะ
อ่าครับ
ทมนทมนอ่ะเพราะเขารู้ว่านี่แหละคือคนที่จะต้องค้ำบัลลังก์นายกคนต่อไปไม่ว่าจะมาจากพรรคภูมิใจไทยหรือมาจากพรรคเพื่อไทยต้องเตะให้อยู่ก่อนเป็นไปได้ไหม
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้แล้วผมคิดว่าถ้าถ้าเราเป็นนักการเมืองคุณธรรมนัสก็เป็นคนที่มีมีเรื่องเยอะจริงๆนะครับ
อืม
แล้วอย่าลืมว่าพรรคพรรคประชาชนเนี่ยเขาตรวจสอบคุณธรรมนัสผมว่าย้อนไปตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะถ้าตอนนั้นจำกันได้เนี่ยวิโรจน์ ลักขณาอดิศรตอนเป็นสสใหม่โด่งดังจากเรื่องอะไร
อืม
โด่งดังจากการอภิปรายในสภาไม่ไว้วางใจคุณธรรมนัส จนคุณธรรมนัสพูดกลางสภาว่ามันคือแป้ง
อืม
ไอ้วลีมันคือแป้งที่เราแซวคุณธรรมนัสทุกวันนี้เนี่ยมาจากการที่แกเจอวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งตอนนั้นเป็นสสสมัยแรกอภิปรายประมาณปีหกสามหรือหกสี่
ห้าอืม
เพราะฉะนั้นผมว่าคุณธรรมนัสกับพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเหมือนเป็นโจทย์กันตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่และก้าวไกลแล้วอะ
ห้า
ที่เขาตามกันมานานแล้วคงมีข้อมูลคลังข้อมูลเก็บกันมาเยอะสังเกตไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่คุณไอซ์คนเดียวที่เปิดแต่มันมีคุณธนเดชเปิดมีคุณโรมเปิดแล้วเรื่องที่เปิดมันเป็นประเด็นใหม่คุณธนเดชเปิดเรื่องหวย
อืม
แล้วเปิดเรื่องหวยปุ๊บรัฐบาลก็รวนว่าอ้าว หวยโควต้าหวย
แล้วมันทิ่มไปที่ใครอีกอะ
เออก็กลับไปที่คุณธรรมนัสอีกใช่ไหมครับหวยมีโควต้าเพื่อช่วยทหารผ่านศึกช่วยคนตาบอดแต่คนได้โควต้าหวยไม่ใช่ทหารผ่านศึกไม่ใช่คนตาบอด
เออ อ่า
บ้าไปแล้วหรือเปล่าประเทศนี้
คือเขาเขาเขาก็ต้องเขาก็จงแทงเส้นเข้าไปตรงนั้นแหละ
แล้วมันแทนโดนด้วยไงว่ามันจะอธิบายยังไงว่าเอ๊ะทำไมเรามีโควต้าหวยเพื่อช่วยทหารผ่านศึกแต่คนได้ไปมันไม่ใช่ทหารผ่านศึกมันไม่ใช่คนตาบอด
อืม เออถ้าคุณผู้ชมมอง
มันอธิบายไม่ได้นะ
มองตามที่คุณศิโรตม์ว่านะหมากเขาก็วางมาดีเหมือนกันนะอ้าวเขาเปิดด้วยใหญ่ก่อนเปิดด้วยโลม
อืม อืม อืม
ว่าที่เจ็ดนักการเมือง
อืม
แล้วเขาก็ไม่พูดนะว่าใครแต่ให้คนไปคิดเอาเอง
อืม อืม
เสร็จแล้วต่อมาด้วยลักชนก
อืม
ไปแทงเข้ากันจอมพลังซึ่ง
อืมอืมอืม
แน่นอนเขาก็แนบแน่นชิดกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ อืม
เสร็จแล้วมาธนเดชเพ็งสุขใช่ไหม
อืม อืม
ไปแทงเข้าหวย
อืม
ไอ้ทหารผ่านศึกโควต้าหวย
ใช่ครับ อืมแล้วก็สมาคมกีฬาคนพิการ
เออ
แล้ววันนี้เขาเปิดประเด็นใหม่ว่าเอ๊ะไอ้ไอ้โควต้าหวยเนี่ยนะกับเรื่องสมาคมต่างๆที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นการฟอกเงินแบบใหม่
อ่า
จากเดิมเมื่อเมื่อก่อนสำนักงานสลากกินแบ่งมีห้าเสือ
ใช่
ที่โกยโควต้าหวยตอนนี้ไม่มีห้าเสือ
ถูก เสือตายหมดแล้ว
เสือใต้หมดแต่มันแปรรูปมาเป็นสมาคมคนพิการต่างๆแล้วรับโควต้าหวยไปโดยที่ไม่ได้มีคนพิการอยู่
ฮะ โควต้าทิพย์
เออโควต้าทิพย์
อ่า
เนี่ยมันมันมันเริ่มแทงไปยังเรื่องคุณธรรมนัสแบบเก็บงานรายละเอียดมากขึ้นเรื่อยซึ่งผมว่าเขาไม่ได้เพิ่งตามหรอก เขาข้อมูลพวกนี้มันต้องใช้เวลากว่าจะเห็นนะมันไม่ใช่ปุบปับได้มาง่ายๆนะ
แต่ทีนี้แทงคุณธรรมนัสเนี่ยไอ้คนเหงื่อตกเนี่ยมันชื่ออนุทินสิครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่คุณธรรมนัสหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าต่อจากนี้ก็คงต้องไปดูในในในช่วงถัดจากนี้ไปเดือนธันวาสภาเปิดเนี่ยจะมีอภิปรายไม่วางใจไหม
อืม
แล้วถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบทั้งคณะหรือจะเป็นแบบล็อกเป้าที่คุณธรรมนัสอันนี้น่าดู
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
อ้าวแต่แต่ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมเราดูข่าวเราอย่าเพิ่งเทไป
ครับ อืม
ถ้าสมมุติมันมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นจริงแล้วเขาเลือกนะสมมุติเขาเลือกว่าไม่อภิปรายนายกก็ได้เพื่อหนีเกมไม่ให้ยุบสภา
ครับ อืม อืมอ่า
แล้วไปล็อกเป้าคุณธรรมนัส
อืม
คุณธรรมนัสก็จะได้อาศัยโอกาสนี้ในการชี้แจงทุกเรื่องเหมือนกันนะอ้าว
อ่าใช่ใช่ไม่มีปัญหาอะไรเลยคือคนเราถ้าโปร่งใสนะครับได้อภิปรายในสภาแล้วถูกกล่าวหาไงตามมันคือการตอบโต้คือคนเราโปร่งใสนะคุณต้นมันมันเหมือนเราเป็นนักร้องไง
อ่า อ่า
เป็นนักร้องถ้าโปร่งใสขึ้นเวทีร้องเพลงดีคนก็ตบมือให้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับ
โหถ้าคุณธรรมนัสชี้แจงได้หมดนะซุปเปอร์สตาร์แน่นอน
เป็นฮีโร่ ใช่
รอบหน้าร้อยคนผมให้เลยไม่ใช่แค่เจ็ดสิบ
ใช่ ใช่ ใช่โอ้พาคุณเดชอิศคุณเฉลิมชัยเข้าสภามาแข็งแรง
อืมเพราะว่าเรื่องเขตเขาเต็มที่อยู่แล้วแต่ทีนี้ณขณะนี้คุณอนุทินก็ดูเหมือนว่ารู้แล้วล่ะว่าขวากหนามมี
ใช่ใช่ ครับ อืม
แล้วพรรคประชาชนเองเป็นพรรคที่จับกระแสเร็วมากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาเริ่มด้วยการปฏิรูปสังคมถูกไหมตอนนั้นพอปีหกหกมีลุงไม่มีเรา
อืม ครับ
พอมาปีหกเก้ามีเราไม่มีเทาแสดงว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่พรรคประชาชนเห็นว่า
อืม
คนทั่วประเทศให้ความสนใจ
โอ้โหคนทั่วประเทศก็เห็นใช่ไหมคือเรื่องเทามันมันประเจิดประเจ้อมันน่าเกลียด
คือมันไม่ใช่มีแต่นักการเมืองพูดตรงๆนะ
เออคือคือวันนี้มันลามทั้งประเทศคุณต้น
อืม
ตำรวจอย่างเงี้ยชี้มูลว่าเกี่ยวกับพนันออนไลน์สองร้อยคนน่ะ ตำรวจสองกองร้อยเกี่ยวกับพนันออนไลน์อ่ะ
ทั้งภาคเขาบอกทั้งภาค
คุณเออคุณจะเอายังไงอีกไง
เปิดชื่อผู้หญิงสองคนนี้นะอ่าวันคุณอัจฉริยะบอกนะเปิดชื่อผู้หญิงสองคนนี้มานะคุณไปดูนะเส้นเงินพวกเขานะรับรองทั้งภาค
เออ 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 ครับ อืม ใช่
ทั้งภาคใต้เลย
ใช่คือวันนี้มันเทากันทั้งประเทศไงมีตำรวจเทานักการเมืองเทารัฐมนตรีเทา นักธุรกิจเทากรรมการตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยนะ ยังมีชื่อผูกพันกับเรื่องฟอกเงินนะจะเอาอะไรอีกไงกรรมการตลาดหลักทรัพย์
อืม
ยังมีชื่อเกี่ยวกับการฟอกเงิน
คือ เป็นไปได้ไหมคุณศิโรตม์จริงๆแล้วอ่ะคนไทยอ่ะก็รู้สึกอยู่นานแล้วเฮ้ยคุณเป็นตำรวจโทษนะเอาต่อให้คุณเป็นนายพลเลยไหนคุณดูดิว่าเงินเดือนคุณเท่าไหร่
อืม โอ้โหคุณต้นผม
ทำไมลูกคุณไปเรียนเมืองนอกสามคนทำไมคุณมีรีสอร์ททำไมคุณมีนู่นมีนี่
ใช่ ใช่ แล้วชอบอวดกันด้วยนะ
เออทำไมภรรยาคุณขับรถคันละเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
พวก เออ เออ แล้วพวกนี้จะชอบอวด Lamborghini ผมไม่รู้เป็นอะไรคนพวกนี้เวลามีรถจะต้องถ่ายรูปกับ Lamborghini
มันเป็น
มันกี่ล้านอ่ะมันมันมันเท่าไหร่สามสิบล้าน
ยี่สิบกว่าสามสิบ
โอเคเนี่ย
มันเป็นความใฝ่ฝันมั้ง
มันเป็นความฝันคือทุกคนที่เป็นคนสายไม่ไม่ได้ว่าคนดีๆนะแต่คนที่เทาๆพอรวยเนี่ยจะต้องถ่ายกับแลมโบกินี
อย่าหาว่าผมกวนเลยนะเอาพวกมีสีแล้วไปนะไอ้พวกไม่มีสีโทษนะที่เรารู้ว่าเขาทำอะไรอ่ะ
เออ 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 เออ
ชอบมากคือเสื้อยืดคอกลมก๊วยๆนะ
เออ
แล้วก็กางเกงขาสั้นแล้วมันต้องไปยืนพิงรถอย่างเงี้ย
เออ ใช่
วัยรุ่นสร้างตัว
ใช่ ใช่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 นี่แหละมันอ่ะพูดตรงนั้นผมว่าคนเห็นแล้วหมั่นไส้
เออมันเป็นอะไรอ่ะ
แต่อันนั้นคือกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวนะแต่กลุ่มข้าราชการอย่างตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับอย่างนี้เพียบเลยนะ
อ่าอ่าอ่า ฮะ พ่อแม่ไม่ถ่ายนะแต่ลูกถ่ายเพียบเลย
ใช่แล้วเกษียณอายุปุ๊บบ้านหลังใหญ่แบบยังกับคฤหาสน์ทุกคน
อืม อืม นะมัน
มัน
คนมันอึดอัดอ่ะ
มันชัดนะมันชัดนะว่าแล้วคุณได้เงินมาจากไหนอะ
อ่า ถ้าอย่างเงี้ย
นั่งเครื่องบิน first class กันทั้งบ้านอย่างเงี้ยหมายังขึ้น first class นะ
จริงเหรอ
เออเวลาพาหมาไปที่พูดหมา first class นะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยพรรคประชาชนน่ะ
อืม
ถ้าแคมเปญเนี้ย คุณอนุทินจะแก้ยังไง
โอ้แกยากแกยากประคองตัวเองว่าอย่าให้เกี่ยวดีกว่าเช่นพยายามเคลียร์ปัญหาเรื่องเทาพรรคภูมิใจไทยอย่ามีเรื่องเทาแล้วจัดการรัฐมนตรีเทาๆอันนั้นคือทางเดียวคือการโยนเรื่องเทาเนี่ยนะใครโดนโยนหรือประชาชนมองเนี่ยแก้ยากเพราะมันเป็นเรื่องความเชื่อของประชาชนไงมันเหมือนยุคนึงเรามีเรื่องพรรคเทพพรรคมารนะใครที่ถูกมองว่าเป็นพรรคมารเนี่ยนะผมว่าแก้ยาก
เสร็จเลย
เสร็จเลยยกเว้นคุณต้องคุณต้องอะไรคุณต้องบูชายันตัวเองด้วยการแบบถ้าคุณรู้จักนักการเมืองชั่วสสชั่วคุณเช็คบิลคุณจัดการนั่นนะคือวิธีเดียวเพราะฉะนั้นคุณอนุทินถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้เจอเรื่องมีเราไม่มีเทาวิธีเดียวคือคุณอนุทินต้องจัดการคนในรัฐบาลที่มีภาพสีเทาอย่างเด็ดขาดให้ได้
อืม คือพรรคสีส้มบอกมีเราไม่มีเทาคุณอนุทินก็ต้องบอกมีหนูเทาก็ต้องหายไปเหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้อง นั่นนะคือสิ่งที่คุณอนุทินต้องทำ
อ่า นี่ยังดีนะว่าแดงยังไม่มาล่อเทานะถ้าแดงล่อเทาด้วยอาจจะตายคาที่เลยนะ
แดงคงไม่ค่อยกล้าล่อเทาเดี๋ยวมันเข้าเนื้อ <laughs> มันสนิทกันมานาน ยังยัง
แดงตอนนี้แดงตอนนี้กำลังเลือกทางอยู่
ยังทางอยู่
ว่ากูจะไปทางไหนดีวะ
จะจะเล่นเทามากเอ๊ะเดี๋ยวเนี่ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าหรือเขาจะมาแฉหรือเปล่าเอาก็ผมก็อยู่กับท่านมาตั้งนานนะครับก็รู้กันนะครับไปหลีเป๊ะก็ไปด้วยกันนะครับ
เออ เอารู้กันนะอ่า อ่า
กินข้าวกับฝรั่งคนนั้นก็นั่งกินอยู่ด้วยกันนะครับ
บิ๊กโจ๊กอัจฉริยะบอกอดีตนายกเกี่ยวพันด้วยว่าใครวะเนี่ย
เออ เพราะฉะนั้นแดงจะเล่นเทาเนี่ยก็อึๆอ่ะแล้วสังเกตทรงแดงไหมครับตอนนี้ผมฟัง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 ฝ่ายสายแดงเนี่ยสาย
อ่า ฮะ
สายสื่อสารของแดงเขาเริ่มมาทรงนี้แล้วคุณต้นบอกว่าที่พรรคส้มนะครับเล่นงานเรื่องคุณธรรมนัสเยอะเนี่ยเพราะว่าพรรคส้มเนี่ยอย่าให้อนุทินตั้งตัวเองไปแทนธรรมนัส
อืม อืม
ไปกันใหญ่หลุดโลกไปแล้ว <laughs> อาทิตย์ที่แล้วยังด่าพรรคส้มว่ามึงไม่แน่จริงมึงไม่ไปเป็นรัฐบาล
เออ เออ
อาทิตย์นี้ด่าว่าพรรคส้มเล่นธรรมนัสเพราะมึงใหญ่เขาเอามึงไปเป็นรัฐบาลอันนี้หลุดโลกแล้ว
ฮะเออ ฮะแต่โดยบทสรุปจริงๆคุณศิโรตม์ณวันนี้ปัญหาสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว
ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องเล่น แล้วต้องจัดการนี่มันคือวาระแห่งชาติ
ถูก มันกัดกินหน่วยงานราชการทุกหน่วยในประเทศไทยจริงๆฮะ
อืม แล้วมันปล้นประชาชนทุกวัน ค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยมันยังเข้าไปแล้วเลย
ครับ อืม
มันแทรกแซงคุณต้นไปดูถนนสุขุมวิทห้วยขวางรัชดา มาล่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เปิดเป็นห้องแถวติดกัน ยี่สิบ ห้อง สี่ ชั้น ไม่มีคนกิน
ถูก ถูก
ทำได้ยังไง
ข้างบนทำอะไร
นั่นไง
<laughs> ข้างบนทำอะไรเราก็ไม่รู้นะเออนะฮะ
เออ ใช่ นั่นมันยึดประเทศนี้แล้ว คือคนไทยบ่นเรื่องบ้านหนองจานเนี่ยนะครับอันนั้นก็เรื่องใหญ่นะ
ฮะ
แต่วันนี้กลางกรุงเทพเลยนะ ห้วยขวางสุขุมวิทรัชดาสีลมสุขุมวิท เอ่อ สาทร
อืม
มันยึดหมดแล้วครับ
ฮะ
มันยึดหมดแล้วครับ
ถูกนะครับเพราะฉะนั้นหลังเลือกตั้งคุณผู้ชมครับก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกคุณอนุทิน
อืม
คุณชื่ออะไรนะณัฐพงษ์เอ่อเนี่ยเนี่ยประชาชนใช่ไหมคุณจุลพันธ์
เออ อืม เออ
คุณพีรพันธ์
คุณสุริยะ
คุณไม่ใช่คุณจุลพันธ์เขาเป็นหัวหน้าพรรค
ไม่สุริยะเป็นนายก ผมเชียร์
<laughs> คุณพีรพันธ์พลเอกรังสีหมอวรงค์คุณท็อปวราวุธเขาก็จะฝากความหวังไว้กับคุณพวกนี้แหละแต่ใครจะเป็นฮีโร่ที่จะทำได้
เออ อืม ครับ ใช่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  ใช่
เรายังไม่รู้อ้อคุณอภิสิทธิ์อีกคนหนึ่งอ่า
ครับเออ อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืม
เดี๋ยวโดนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะ
อย่าลืม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แล้วกลับมาเจอกันกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ Top News เจ็ดเจ็ดแห่งนี้วันนี้ผมและคุณศิโรตม์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ